สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวแบตเตอเลี่ยน ซีด้ารุ่นคาตานะ ตอนที่2นะครับวันนี้เราจะมา ลองตัดผม ว่าฟันมันคมแค่ไหนครับฟันเศษสองชั้นครับ นี่ครับ เครื่องจับกระชับมือครับ เปิดเครื่องลองตัดให้ดูกันจะๆเลยครับ ว่าคมจริงๆครับ นี่ครับ ผมเป็นกระจุกเลย ตัดไม่มีสะดุดครับ แล้วเสียงก็แบบไม่ได้ยินเลยครับเสียงเบามากครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้แนะนำให้ซื้อครับ นี่ครับ กระจุกใหญ่ๆตัดสบายเลยครับไม่มี ติดครับ ฟันคมจริงครับรุ่นนี้รับประกันรับรองได้เลยครับ ลองซื้อมาใช้ดูครับปรับคันโยกก็ปรับได้สุดครับ สายยาว4 เมตรครับรุ่นนี้ เครื่อง จับกระชับมือครับ นะครับสวยงาม เสียงไม่ดังนะครับไม่รู้เปิดเลย ไม่มีเสียงเลยครับ